ทั้งวันนะวันนี้เลย แม่
แต่คือเหมือนกับว่ามึงจะว่าอยากได้อะไรพวกเนี้ยเป็นพาหะนำเชื้อ
มีความรู้สึกว่ายังไงครับที่จะได้ขายของแล้ว
ดีใจมากค่ะ จะได้ขายของกันแล้วอะค่ะ
อ่าครับ <chuckles> ป
ปิดมานานแล้วไม่อยากจะขายของกันแล้วก็ทำความสะอาดกัน
ครับอืม ครับ
ตอนนี้ตลาดก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ
ครับอืม
ปลอดเชื้อแล้วค่ะ
แล้วรู้สึกกลัวไหมครับที่มีคนติดอยู่ที่ตลาดเนี้ย
ก็ไม่กลัวนะคะ เพราะเราก็ safe กันอยู่แล้วอะแต่ก็ safe มีเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอืม ครับ
แม่ค้าทุกคนก็ใส่แมสอะไรกันอยู่แล้วเพราะทุกคนก็ระวังตัวกันอยู่แล้ว
อืมครับ ครับ หลังจากเปิดขายของพรุ่งนี้แล้วจะเข้มข้นยังไงขึ้นบ้างฮะ
ก็มีเจลแอลกอฮอล์กันทุกร้าน แล้วก็ถ้าร้านที่เป็นของกินก็จะมีแบบว่า พลาสติกมาคลุม
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะให้มันมั่นใจขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
ครับ ครับ